ลากออกเหรอ ใส่ดีเลยตัวนี้
สวัสดีทุกคนครับ Superlidfishing นะฮะ ลงเรือยางตกคลอง วันนี้ก็จะมาตามหาปลาคลองเช่นเคย เหยื่อชงสลาตันที่ผมใช้เนี่ย วันนี้จะมาทดสอบกันดูทั้งสองเฉดเลย ทั้งเฉดสว่างและเฉดมืด ออกสีดำๆ ดูว่าเฉดไหนจะ work กัน ไปตกปลากัน
สำหรับจุดแรกนะฮะที่ผมจะแวะนี่ ก็เป็นเวิ้งเข้าไประหว่างบ้านสองหลัง มันก็จะเป็นตลิ่งลาดๆ มีตอมีหลัก มีจุดให้ปลาช่อนแอบหลายจุดเลย ริมเขื่อนปูนตรงนี้ก็ได้ไปหลายตัวแหละ ก็มาลองกัน กัดแล้ว กัดแล้ว ตัวเงินตัวทองดันตัดหน้า วัดไปติด ผักนะ ก็เป็นก้านไม้งาม ก็ต้องค่อยๆลากเข้ามาก่อน เบาๆนะ แกะเบ็ดออกก่อน ไม่แน่ใจว่าปลาช่อนมันจะตื่น หนีไปหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ตอนก่อนจะวัดนี่ก็มีตัวเงินตัวทองว่ายผ่านไป ลองดู เดี๋ยวจัดทรงเหยื่อ ต้องถอยเรือเบาๆ ก็ลองจัดทรงเหยื่อแล้วเดี๋ยวส่งเข้าไปมุมเดิมนะ ผมจะลากเบาๆ เวลาเห็นแล้วว่าตรงนั้นมันมีตัว ให้พอใบสปินมันหมุนได้ ไม่เร็วมาก
กัดอีก นี่นะ ย้อนมาแล้ว
สังเกตนะสำหรับปลาคลองเนี่ย ผมจะไม่ส่งสายยาวมาก เพราะอุปสรรคข้างล่างค่อนข้างเยอะ เสี่ยงที่จะเอาไปพันขาดได้ จะส่งสายแค่แน่ใจว่าปลาคาบเหยื่อแล้วก็วัดเลย
มาละตัวแรก นี่ช่อนคลอง กัด2ทีนะ ทีแรกกัดแล้วก็โฉบแบบคายเร็ว น่าจะหวงถิ่นแหละ แค่กัดไล่เฉยๆ ผลที่2กัดแล้ว โอ้ลากเหยื่อเลย ทีนี้ก็เลย วัดเน้นๆ เข้าปากบน เรียบร้อย ปลาคลอง แต้มแรก ชงสลาตันของโปรดปลาคลองเหมือนเคย
สำหรับจุดที่2นี่นะฮะ ที่ผมจะแวะก็คือเป็นซอก ระหว่างข้างโรงเรียนกับที่รกร้าง ตรงนี้จะเป็นซอยเล็กๆ ยาวเข้าไปด้านใน มันจะเป็นทางลาดแล้วก็เป็นทางเข้าออกของตัวเงินตัวทองที่จะเข้าไปในป่าข้างใน ตัวเงินตัวทองเยอะมาก ตรงเวิ้งนี้ แต่ก็มีปลาช่อนแอบเข้ามาในเวิ้งนี้บ่อยๆเหมือนกัน
กัด กัดแล้ว กัดแล้ว ย้อนมา ย้อนมาจะว่ายออก จะว่ายออก มาแล้วช่อนคลอง ทีเดียวอยู่ ตัวที่สอง มาแล้ว
มาแล้วแต้มสอง ช่อนคลอง ไซส์กำลังน่ารัก <laughs> ก็ตีอยู่แค่ 2-3 ไม้นะตรงช่องเดิมตรงทางลงตรงเงินตัวทอง กัดแล้วก็ว่ายออก พยายามจะว่ายออกกลางคลองสลาตัน สีขาวหลังเทาสีขาวจุดเทา เสริมใบสปิน ก็ จากที่ผมสังเกตนะ ตามเวิ้งตามซอกตามหลืบอะไรพวกเนี้ย บางทีมันก็เป็นปลาที่มันเฝ้าอยู่ตรงนั้นที่เดิมนะ แต่อย่างลักษณะอย่างตัวเนี้ย ผมว่าจริงๆมันเป็นปลาจรเข้ามา คือ ลักษณะการกินของมันก็คือ พอมันกัดแล้วมันจะว่ายออก พยายามจะออกว่ายแม่น้ำใหญ่ ซึ่ง มันน่าจะเป็นปลาที่เข้ามาซุ่มหาเหยื่อ พอกินเสร็จแล้วก็ ลงน้ำลึก หลายๆครั้งที่กลับมาตรงที่เดิมตรงที่ซุ่มเนี่ยมันก็จะมีตัวอยู่ ตัวเก่าถูกตกไปตัวใหม่ก็มีเข้ามาแทนอย่างที่น้าตุ้มไทยสเตท Fishing เคยบอกมันเป็นทำเลทองก็คงเป็นทำเลที่เหมาะกับการล่าเหยื่อนะ ก็เลยมีปลาช่อนเข้ามาอยู่จุดเดิมเรื่อยๆช่อนคลองตัวที่สอง ไป กันต่อ
จุดที่3นะฮะตรงนี้ เป็นจุดที่เมื่อก่อนมันเคยมีบ้านไม้ตรงนี้อยู่หลังหนึ่ง แล้วมันก็พังไป แต่มันยังเหลือฐานเสา ตลิ่งอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ใต้นี้ กัดแล้วคายออกไปนะ เดี๋ยวลองดูใหม่ จะเห็นว่าเบื้องตรงนี้เนี่ย จะมีอุปสรรคเยอะมากฐานเสา ตอม่อบ้านเก่าเสาไม้ แต่มันก็เลยทำให้เป็นที่หลบภัยของพวกปลาเล็ก ฝูงปลานิลขึ้นอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะตามใต้บ้านที่อยู่ด้านในตรงนั้น ฝูงปลานิลจะอออยู่ตรงตลิ่งตรงนั้นเยอะมาก ผมก็ใช้วิธีตีเข้าไปแจมเหยื่อ ลูกปลานิลแล้วก็ลากออกมา กัดแล้ว กัดแล้ว
ตีเข้าไปตรงโคนเสาใต้บ้านตรงนั้นนะ แล้วก็ลากออกมา มันก็ตามออกมากัดจริงๆ โอเคเลย ตัวที่3นะ สลาตันเสริมใบสปิ้น สีขาวจุดเทา ก็ตัวนี้กัด2รอบนะ รอบแรกเหมือนกัดไล่ รอบที่2ผมส่งไปย้ำอีกที งับแล้วก็ วิ่งพยายามจะมุดเลย สวยๆช่อนคลอง เหยื่อสลาตัน3ตัว เหยื่อ1ตัวปลา3ตัว สะบัดหลุดไปแล้ว โอเค ตัวที่3ครับ จุดต่อไปนี่เป็นท่าน้ำ ที่คนที่อาศัยอยู่แถวๆนี้เนี่ยหลายหลังบ้านเขาจะติดแค่ คลองอย่างเดียวจะไม่มีทางเข้าออก เขาจะต้องพายเรือ ข้ามมาที่อีกฝั่งหนึ่ง อย่างเช่นท่าน้ำตรงเนี้ย ก็พอมาขึ้นแล้วก็จะออกไปสู่ถนนใหญ่ได้ ก็เลยจะทำให้มันก็มีโครงสร้างมีเสา มีตัวท่าน้ำมีตอ มีมุมมีซอกให้ปลาช่อนซุ่ม ล่าเหยื่อ ตลิ่งลาดแถวๆนี้เนี่ย จะมีปลาช่อนเข้ามาแอบ รอกัดปลาเล็กอยู่ ผมได้จากตรงนี้ไป น่าจะเกิน5ตัวแล้วล่ะ แต่มันก็จะมีตัวใหม่เข้ามานะ
ตัวที่4มาแล้ว ตีเข้าไป ริมตลิ่งข้างๆตอนะ กัดข้างๆตอ พอดีเลย พยายามจะมุดเข้าตอ ก็ ส่งสายนิดหน่อยแล้วก็วัด ลากตัวออกมาได้ ตัวที่4สลาตันสีส้ม เสริมใบสปรินต์ โอเค4แต้มแล้ววันนี้
ตรงแนวข้างตลิ่งเนี่ยมันก็จะเป็น ตลิ่งลาดๆมีตอมีอะไรเยอะ ปลาช่อนมันก็มักจะแอบอยู่ ตามข้างเสาข้างตอนะ คอยรอลูกปลาผ่านมา เนี่ยผมก็ตีเลยไป แล้วก็ลากมาข้างตอ ปกติถ้ามันมีตัวมันก็ กัดเลยนะ ตรงปากคลองซอยนั่นก็มีตัวมาบ่อยๆ กัดเลยนั่น ข้างหน้าปากท่อนั้นกัดเลย ลากออก ลากออกเลย โดดเลย โดดเลย นั่นจริงๆอะคือมันไปซุ่มอยู่ตรงนั้นนะ พอได้เหยื่อเสร็จมันก็ว่ายออก พยายามจะว่ายออกกลางคลอง ไซส์ดีเลยตัวนี้ ใหญ่
มาอีกตัวตัว5ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยจากตรงเมื่อกี้ ตีเข้าไปตรงปากคลอง ปากคลองย่อยคลองซอยที่มันจะเข้าไปทาง ด้านในนะ นี้มันก็มี มุมหินที่ตรงนั้นผมก็มีตัวกัดหลายรอบ ก็เลยลองส่งเข้าไป เหยื่อตกลงปุ๊บขยับออกมาสักนิดเดียว มันกัดเลย คว้า สลาตัน ไซส์ดีเลยตัวนี้ ส่งนิดเดียวนะส่งไม่มากผมเห็นมันว่ายออกกลางคลองแล้ว ก็คิดว่าคาบอยู่ในปากชัวร์ๆแล้วก็วัดเลย ไซส์สวยช่อนคลองเช้านี้ แต้มที่5
สำหรับทริปนี้นะฮะ ก็ฮอตพอสมควรเลย ปิดสกอร์ไป 5 ตัวนะฮะ เหยื่อชงสลาตันเสริมไมสปรินก็ทำงานได้ดี เหมือนเดิม แต่จากการที่ทดลอง สีเข้มกับสีอ่อนนะ ก็ วันนี้สีอ่อนทำงานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นสีขาวจุดเทา สีส้ม หรือสีเขียวนะ ก็ปลากัดค่อนข้างดีเลย แต่ว่าสีเข้มๆ เท่าที่ลองวันนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ไม่มีปลาเข้ามากัดเลย คิดว่าน่าจะเกิดจาก ตัวสีของน้ำและสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นสีค่อนข้างมืดค่อนข้างดำ สีอ่อนๆที่มันจะตัดกับ ตัว background เนี่ยทำให้ปลาเห็นเยอะง่ายเนี่ยทำงานได้ดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลงเรือยางตกปลาคลองกับซูเปอร์ลิสนะฮะ ถ้าชอบก็ช่วยกันกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลงเรือยางตกปลาคลองกับซูเปอร์ลิส สวัสดี
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.